ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับในเรื่องของ CPU ราคาประหยัดหลายคนก็ยังตั้งหน้าตั้งตารอเมนบอร์ดราคาประหยัดนะครับที่ใช้ชิปเซ็ต H600 B600 ของทาง Intel นั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้นะก็คงต้องบอกว่า Z690 แม้จะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับ CPU Intel Gen 12 แต่ด้วยการที่มีโมเดลไม่เยอะนะครับรวมไปถึงราคาก็ยังค่อนข้างสูงด้วยทำให้หลายๆคนนะครับก็ยังปักอกปักใจเชื่อว่าเมนบอร์ดที่ใช้ชิปเซตรุ่นรองๆและรุ่นประหยัดเนี่ยจะเข้ามาให้เขาได้ใช้กันเร็วๆนี้นะฮะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับและอัปเดตล่าสุดจะเป็นอย่างไรบ้างนะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคาเรื่องของสเปคอะไรต่างๆเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าเมนบอร์ดที่ใช้ชิปเซต H610 B660 หรือว่า H670 ที่ใกล้จะออกมาเนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ถ้าดูจากสเปคนะครับที่ขึ้นมาให้นี้แล้วนะครับหลายคนก็คงพอคาดคะเนได้นะครับว่าเมนบอร์ดที่จะออกมาเนี่ยจะมีรุ่นใดราคาเท่าไหร่บ้างนะครับและเพื่อทำความเข้าใจในการใช้งานนะครับก็เรามาดูกันทีละชิปเซตเลยละกันว่าแบบใดเหมาะกับใครบ้างครับ มาดูที่ชิปเซตแรกนะครับนั่นคือ Intel H610 นั่นเองหลายท่านคงทราบดีนะครับว่าเมนบอร์ดที่ใช้ชิปเซตรุ่นนี้นะก็จะเน้นไปที่ความประหยัดประกอบคอมถูกนะครับแล้วก็ใช้งานโดยทั่วไปในปัจจุบันนั่นเองรองรับนะครับ CPU ที่ใช้งานก็คือ Intel Pentium Celeron รวมไปถึง Intel Core i3 จะเป็นรุ่นที่เป็น F Series ก็ได้นะครับนั่นคือไม่มีกราฟิกหรือว่าใครที่ใช้ On Board หรือว่า On CPU นะครับที่เป็นกราฟิก Intel UHD หรือว่า Intel อะไรต่างๆนะครับก็สามารถใช้ชิปเซตรุ่นนี้ได้เพราะว่าเขามีพอร์ตสำหรับการ Output ในการแสดงผลมาให้ด้วยนะฮะและด้วยราคาประหยัดนะครับแล้วก็ใช้งานแบบคุ้มค่านะฮะก็ทำให้ไม่มีฟีเจอร์บางอย่างเนี่ยให้คุณใช้อย่างเช่น PCI Express 4.0 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจึงเหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับการใช้งานในการเรียนการศึกษานะครับหรือว่าเป็นคอมเครื่องแรกของบรรดาลูกๆหลานๆภายในบ้านรวมไปถึงคนที่ใช้งานแบบ work from home นั่นเองนะครับ มาดูที่พี่รองครับตัว H670 นั่นเองซึ่งเป็นชิปเซตที่เรียกว่าแทบจะถอดแบบพี่ใหญ่อย่าง Z690 มาเต็มๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าเขาถูกถอดเขี้ยวเล็บบางอย่างออกไปนั่นเองโดยเฉพาะในฟีเจอร์ที่เรียกว่าการ overclock ปรับแต่งอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่มีนะครับอยู่ในตัวชิปเซตรุ่นนี้แต่มันก็ยังเหมาะกับการใช้งานของคนทำงานแล้วก็ในด้านของเกมเมอร์นะครับรวมถึงสตรีมเมอร์เองเนี่ยและก็เหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนใช้งานไม่ว่าจะเป็น i3 i5 i7 นะครับคุณเลือกใช้ได้เลยรุ่นใดก็ได้ที่ไม่ได้เป็น K Series นะครับไม่ว่าจะเป็น F หรือว่าเป็นตระกูลที่มีกราฟิกอยู่ในตัวก็ตามนะครับคุณสามารถใช้ได้อย่างคุ้มค่าบนชิปเซตรุ่นนี้รวมไปถึงนะครับฟีเจอร์ที่ถูกตัดออกอย่าง PCI Express 3.0 เนี่ยจะตัดเลนออกนิดหน่อยนะครับรวมไปถึงการสนับสนุน USB ที่ ลดลงมานะครับจาก Z690 แต่อย่างไรก็ดีนะฮะถ้าใครงบประมาณไม่ถึงหรือว่าใช้งานแบบไม่ได้เยอะมาก มีการใช้งานแค่ตัวอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นจำเป็นในปัจจุบันนะครับคุณใช้งานเล่นเกมทำงานอะไรพื้นฐานต่างๆ ไม่มีการเชื่อมต่ออะไรเยอะเนี่ย H670 ก็น่าสนใจนั่นเอง แต่ถ้าคุณเป็นเกมเมอร์นะครับ แล้วก็ต้องการประสิทธิภาพในการเล่นเกมค่อนข้างสูงนะครับ รวมไปถึงการประกอบคอมที่ไม่ได้มีข้อจำกัดเยอะมากนักนะครับ คุณสามารถติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ได้ครบครันนะฮะ B660 ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนต้องการ performance ในด้านนี้นั่นเองนะครับ โดยมีฟังก์ชันกลางๆนะครับ แถมยังรองรับ PCI Express 5.0 อีกด้วย ทำงานร่วมกับกราฟิกรุ่นใหม่ๆ ได้อย่างเต็มที่ เพราะว่ามีช่องทางการติดต่อ แล้วก็การรองรับอุปกรณ์ความเร็วสูงอย่าง SSD รุ่นใหม่ PCI Express 4.0 เอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับ สนับสนุน CPU ได้ทุกกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Core i5 Core i7 นะครับ หรือว่าใครจะติดตั้ง Core i9 ก็ได้ แต่ว่าให้ดูในส่วนของภาคจ่ายไฟเป็นหลักนั่นเองนะครับ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการประกอบคอมเล่นเกมในงบจำกัดนะครับ หรือว่าคอมตัดต่อในงบกลางๆ เพื่อรีดประสิทธิภาพในการทำงานต่างๆ เหล่านั้นได้อย่างเต็มที่นั่นเอง รวมไปถึงนะครับชิปเซ็ตทุกรุ่นที่แอดมินก็ว่ามานะครับ มันมีแนวโน้มที่จะมีโมเดลทั้ง DDR4 แล้วก็ DDR5 ให้เลือกนะครับ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นก็ต้องรอการเปิดตัวของแต่ละค่ายนะครับ ว่าจะมีรุ่นใดออกมาบ้างนั่นเองครับ แล้วจะมีค่ายใดบ้างที่ออกมานะครับผมอ่ะให้ดูตรงนี้ละกันสำหรับข้อมูลที่หลุดออกมานะครับ มีเป็นรายชื่อเป็นโพยแต่ละโมเดลจากแต่ละค่ายเลยนะ เพราะว่ามี Twitter นะครับของผู้ใช้รายหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์แปะข้อมูลตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีมากมายล้นหลามนะครับ นับ 10 10 โมเดลเลย ไม่ว่าจะเป็นโมเดลพื้นฐานอย่าง ASUS Prime ASRock HDV MSI Pro Gigabyte S2 หรือว่า D3H นั่นเองนะครับ หรือจะเป็นโมเดลที่เป็น gaming นะครับ ที่เป็นแบบ hardcore ก็มีเช่น ASUS TUF Strix ASRock Steel Legend MSI Tomahawk หรือว่าจะเป็น Gigabyte Aorus Master นั่นเองนะฮะ สามารถดูรายชื่อของแต่ละโมเดลที่เราขึ้นให้ต่างๆ เหล่านี้ได้เลยนะฮะ นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังมีข้อมูลปลีกย่อยของเมนบอร์ดที่ใช้ชิปเซ็ต Intel สำหรับ CPU Intel Gen 12 Alder Lake รุ่นประหยัดเหล่านี้ด้วยนะครับ ซึ่งแอดมินก็มีเรื่องที่อยากจะพูดถึง 2-3 เรื่องสำหรับคนที่กำลังรอลุ้นหรือว่ารอจะประกอบคอมใหม่นะครับในงบประมาณที่จำกัดนี้นั่นเอง เริ่มด้วยที่เรื่องแรกครับ มีความเป็นไปได้นะครับว่าเมนบอร์ดที่ใช้ชิปเซ็ต B660 ในบางโมเดลเนี่ยจะไม่สนับสนุน PCI Express 5.0 นะฮะ แต่ยังมี PCI Express 4.0 เนี่ยไว้ให้ใช้ร่วมกับฮาร์ดแวร์ต่างๆ ส่วนหนึ่งนะครับชื่อว่าเป็นการตรึงตลาดนะครับเพื่อให้ Z690 มีความเฉพาะตัวนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าใครจะใช้นะครับก็อาจจะไม่ต้องกังวลมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า PCI Express 4.0 ในปัจจุบันเนี่ยก็ตอบโจทย์การใช้งานต่างๆ ได้อย่างเต็มที่แล้ว ทั้งนี้ฮาร์ดแวร์เหล่านี้ครับก็ยังมีให้เลือกมากมายในท้องตลาด และแนวโน้มก็ราคาลดลงอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นกราฟิกการ์ดของทั้ง 2 ค่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น NVIDIA หรือว่า AMD Radeon นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ จากเหตุการณ์ที่กล่าวมานี้นะ มันไม่ได้เป็นครั้งแรกที่มีการจำกัดการสนับสนุนฮาร์ดแวร์ใหม่ๆ ไว้สำหรับเมนบอร์ดที่ใช้ชิปเซตตัวท็อปๆเท่านั้นนะครับ อย่างในอดีตก็มีนะฮะ อย่าง Z490 นั่นเอง ก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ แต่ละค่ายเองเนี่ยก็พยายามจัดสรรตัวโมเดลให้ลงตัวมากที่สุดสำหรับผู้ใช้นั่นเองครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะฮะ เพราะว่าถึงเวลาเปิดตัวมาจริงๆ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ครับ ถัดมาเป็นเรื่องที่2นะครับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าชิปเซตที่เป็นรุ่นน้องหรือว่ารุ่นรองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น H610 หรือว่า H670 B660 ก็มีโมเดลเมนบอร์ดที่สนับสนุนทั้ง DDR4 และ DDR5 นั่นก็หมายความว่าอย่างน้อยๆเนี่ยผู้ใช้เองนะครับ ก็จะมีทางเลือกในการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบโดยรวมได้นะครับ แม้ว่าจะใช้เมนบอร์ดตัวรอง แต่ก็ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีฟีเจอร์ครบทุกอย่าง หรือว่าลูกเล่นครบทุกอย่างเหมือนกับ Z690 นะ แต่ศักยภาพในการเล่นเกมเนี่ยก็มากพอสำหรับการรีดเร้นความแรงให้กับตัวเกมได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับ เพื่อให้เกมลื่นไหลมากที่สุด เหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการ performance แต่ไม่ได้เน้นการ overclock นั่นเองครับ มาถึงเรื่องที่3นะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลย นั่นคือเรื่องของราคานะครับ จากที่มีโมเดลหลุดออกมานะฮะจากบางค่ายเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของราคาหลุดตามมาด้วยนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่ราคาขายปลีกนะครับ แต่มันอาจจะเป็นราคาขายแบบเหมารวมล็อตใหญ่อะไรต่างๆ พวกนี้คือเริ่มต้นนะครับ H610 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 119 US ดอลลาร์ก็คือประมาณสัก 3-4,000 บาท ซึ่งถ้าเป็นราคานี้นะแอดมินก็มองว่ามันจะค่อนข้างสูงกว่าใน generation ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น Intel Gen 10 หรือว่า Gen 11 นั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับโมเดลของแต่ละค่ายที่เขาจะวาง position ของเมนบอร์ดเหล่านั้นให้อยู่ในกลุ่มใดนั่นเองนะครับ โดยในพื้นฐานนะครับ ตัวโมเดลรุ่นล่างๆเนี่ยฮะอาจจะเกาะกลุ่มอยู่ที่ประมาณสัก 3,000 หรือว่า 4,000 บาทนะครับ ขยับมาเป็น H670 หรือว่า B660 อาจจะประมาณสัก 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็น gaming เลยนะครับ ในกลุ่มที่เป็น gaming หรือว่า Mini ITX ก็ตาม ซึ่งเราจะส่วนใหญ่จะเห็นว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ อาจจะขยับไปใกล้ตัว Z690 ที่เป็นโมเดลที่ใช้ DDR4 เป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ โดยราคาอาจจะแตะอยู่ที่ประมาณสัก 6-7,000 บาทนั่นเองนะครับ อันนี้แล้วแต่โมเดลแล้วแต่รุ่นนะครับของแต่ละค่ายที่เขาทำออกมานั่นเองครับ แล้วถ้าเป็นแบบนี้จะเลือกอย่างไรดีนะครับ หลายคนอาจจะมีคำถามว่าเขาควรจะเลือก Z690 ไปเลยดีไหมเอาแบบตัวท็อปๆไปเลย หรือว่าจะรอนะครับในส่วนของ H610 H670 หรือว่า B660 ซึ่งราคาย่อมเยาวกว่านะครับ เอางี้ดีกว่านะครับเพื่อให้หลายๆคนมองภาพเห็นนะครับสำหรับในส่วนตัวของแอดมินก็เองนะครับ มองว่าถ้าคุณต้องการ performance ปรับแต่งได้ฟีเจอร์ในการเชื่อมต่อเยอะ แล้วก็ลูกเล่นอะไรต่างๆ มีครบ คือณเวลานั้นคุณต้องการใช้งานประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์ที่ร้อนแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถมีกำลังจ่ายนะครับณเวลานั้นนะครับ ก็แนะนำว่าให้คุณเลือก Z690 ที่ใช้กับ ddr5 ได้เลยนะครับ เพราะว่า ในส่วนของชิปเซตตัวอื่นเนี่ยที่จะออกมามันไม่มีการที่จะแบบเข้ามาใกล้ตรงส่วนนี้ได้เลย คุณจะเลือกปรับแต่งอะไรต่างๆ ก็ได้เล่นเกมทำงาน หรือว่าด้านกราฟิก3มิติตัดต่อวิดีโอ การ broadcast อะไรต่างๆเนี่ยที่คุณต้องการเนี่ยคุณจะสามารถจัดเต็มตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทางเลือกในการที่คุณจะไปให้สุดกับฝั่งหนึ่งนะครับกับ Z690 ddr5 นะคุณจะได้องค์รวมของประสิทธิภาพที่มันเยอะขึ้นมากกว่า DDR4 นั่นเอง เพราะว่าผลทดสอบออกมาแล้วนะครับ มันก็มีความห่างกันในระดับหนึ่งเลยนะฮะแต่ปัญหาอย่างเดียวเลยก็คือ ddr5 ตอนนี้นะครับมีให้เลือกไม่กี่โมเดลเท่านั้นนะครับ และราคาก็ยังสูง หาซื้อยากนิดนึงนะครับ ไม่มีรุ่นที่แยกขายนะครับ เพราะขายกันมาเป็นชุดคิดเลย เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องจ่ายอย่างน้อยๆเนี่ยคือประมาณ 10,000 บาทนะครับสำหรับ ddr5 32 GB ถามว่าแพงไหมมันก็ ถ้าเทียบกับความจุนะกับ DDR4 มันก็ไม่ได้แพงมากหรอกครับ เพียงแต่ว่ามันหาซื้อยากนั่นเองครับ และอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มองว่า Z690 ไม่ใช่ทางออกนะครับ ไม่ต้องการ performance ขนาดนั้น ไม่ได้อยากจะปรับแต่ง overclock นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณรอได้ให้คุณเลือกในส่วนของ H610 H670 แล้วก็ B660 ดีกว่าครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ถ้าหลายคนไม่ได้มีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามา และจะต้องใช้ประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์ ในการที่จะทำงานแล้วก็หาเงินได้อย่างรวดเร็วขนาดนั้น คุณเอาเงินที่ต้องการจะซื้อเนี่ยเอาไว้นอนธนาคาร หรือว่าคุณจะไปเทรดคริปโต เอาไว้มันจะ go to the moon นะฮะ คุณค่อยถอนออกมาแล้วก็มาซื้อก็ยังทันนั่นเอง และอีกอย่างในเวลานี้นะครับ มันก็ยังไม่ได้มี CPU ที่เป็น non K นะฮะ หรือว่าเรียกง่ายๆ คือมันไม่ได้ overclock ได้นะครับ ซึ่งมันจะเหมาะกับชิปเซตเหล่านี้มากกว่านะครับ ในปีหน้าเนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกให้คุณเลือกเยอะขึ้นนะฮะ คุณเก็บเงินเอาไว้ก่อน แล้วก็ไปลุยซะทีเดียวนะครับ แล้วถ้าเงินเหลือเนี่ยคุณก็สามารถเอามาเติมในสิ่งต่างๆ ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายแพงขนาดนั้นนั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นแนวคิดของแอดมินก้อนนะครับสำหรับใครที่จะเลือกแบบไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความต้องการ แล้วก็ในสถานการณ์ของคุณเองนะครับว่า อยากได้แบบไหนอยากได้แรงไปแบบสุดโต่งเลยนะครับ หรือว่าอยากจะรอในส่วนที่ราคาย่อมเยาลงมาประหยัดเงินกว่านั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นข่าวคราวที่มาอัปเดตกันนะครับสำหรับชิปเซ็ตที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ในช่วงปีหน้านั่นเองสำหรับ CPU Intel Gen 12 รอได้รอนะครับ แต่ถ้าไม่รออยากได้ performance ก็ลุยได้เลยนั่นเองนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามกันใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มิกก็แล้วก็ Channel NBS ด้วย ครั้งหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตติดตามชมกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ